ค่ะ ติ๊กนะคะ ขายบ้านสวนหกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา อยู่ที่สกลนครนะคะ บ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำ ที่ดินถมแล้วนะคะ ที่ดินเป็นโฉนด ห่างจากตัวเมืองสกลนครแปดกิโลนะคะ ห่างจากถนนสายหลักประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ มาจากสกลมา ทางถนนสองสามสามเก้านะคะ เป็นบ้านสวนนะคะ เป็นบ้านสวนที่ดินถมแล้วนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตหมู่บ้าน ด้านหลังติดถนนสาธารณะ เห็น วิวภูเขาวัดถ้ำผาแด่น เห็นวิวภูเขาเห็น อ่า วิวทุ่งนาสวยงามมากนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นสวนนะคะ มีไม้ผลไม้ยืนต้น มี ไผ่มี ทุกอย่างขนุนมะม่วงลิ้นจี่ลำไยนะคะ บรรยากาศในสวน บรรยากาศในสวนมาให้ชมนะคะ ติ๊กขายในราคาหกล้านห้าแสนบาทนะคะ เบอร์โทรศัพท์ติ๊กนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หนึ่ง เก้า แปด สาม เก้า นะคะ เลาะเล่น กำลังให้น้ำ ไผ่อยู่ มีคลองนะคะ คลองผ่า คลองเรียนแบบธรรมชาติ ธรรมชาติขุดเองนะคะ ขุดเอง แล้วก็มีตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้ มดแดง มีไข่มดแดง มีรังมดแดง ในสวนนะคะ บ่อึดบ่อยาก หน่อมงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้ แล้วมีเจ้านี้ ซื้อบ้านแถมกิมซุงเอาไหม เอาไหมเอาไหมลูก ถ้าเขามาซื้อบ้านแม่แถมกิมซุงนะ อ้าวแม่หยอดยาให้แล้วนะ กิมซุงสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม มาซื้อบ้านแถมกิมซุงนะครับ แถมกิมซุงเลยครับ ผมชื่อกิมซุงนะครับผมดูแลบ้านให้ครับ หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา เป็นบ้านสวน เงียบสงบมากนะคะบรรยากาศ อันนี้บ่อปลาเข็งนะคะ ปลาเข็งทั้งนั้นเลย ปลาเข็ง ไผ่กิมซุงไผ่ซา ซางหม่นไผ่เลี้ยงน้องรายได้หลักของสวนนะคะ ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง ผักหวานป่า มะนาวนะคะ รายได้มาจากสวนนี้นะคะ ด้านหลังก็มี ไม้อ่า ยางนา เชื้อเห็ด ยังไม่ได้ลงแต่ว่าเห็ดออกแล้วเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ด หวานเพชรน้ำผึ้งอะไรออกหมดแล้วนะคะสักทองข้างหลังก็โตแล้วนะคะ อ่ารอบต้นก็ กว้างอยู่นะทำเสาบ้านได้แล้วนะ บางต้น สักทองก็มีเยอะ นะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หนึ่ง เก้า แปด สาม เก้านะคะเบอร์โทรศัพท์ของติ๊กนะคะ เลาะขายแต่บ้านสวนตัวเองเนี่ย <laughs> ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณอิหลีเด้อ รังมดแดง รังมดแดง ต้นเล็กนิดเดียวรังมดแดงเต็มอันเนี้ย เดี๋ยวอีกสองสามเดือน ไข่มดแดง ไม่ยากเลย <laughs> ผักหวานมดแดงหน่อไม้ในสวน พร้อมเลยนะคะ ติ๊กค่ะสวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพนะคะอากาศเย็นแล้ว สวัสดีค่ะ